ไหนอะ
เอาไม่เห็นเหรอ โอ้ย
ว้าว
อันนั้นถ้ากดโฟกัสจะอันนั้น ไม่ อุ้ย
เหลิมมาก
ไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นแบบเก่าแล้วนะ มันเป็นแบบใหม่น้องพร้อมเปิดตรงนี้ได้เลยครับนี่ตึง
อื มขอบคุณพ่อยัง
ขอบคุณยัง เดี๋ยวขอบคุณก่อ้น
โอ ย
ว้าวสวยจังเลย
สวยจังเลย
ดูหน้า ดูสิ ดูหน้า
ชอบไหมครับ
ชอบ
ไหนใส่พ่อดูดิ
โอ้
โอ้ชอบมากไหมครับ
ชอบ
ใช่สีนี้ไหมที่อยากได้
สีว่าง
อืม สีว่าก <laughs> นี่สีเหลือง
โอ้
ยังไม่ได้ใส่ซิมต้องใส่ซิมก่อน
ไหนอะ
เดี๋ยวพ่อทำให้ดูนี่มีพ่อทำอะไรดู มา เดี๋ยวพ่อทำอะไรดูมาก่อน
ไม่ใช่เอ็ม
เออเดี๋ยวพ่อเปิดให้เร็ว
เดี๋ยวให้พ่อทำให้ก่อน
เดี๋ยวพ่อเปิดให้ มันต้องเปิดก่อน
เอาขอบคุณพ่อกับแม่ยัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดึงดินี่พ่อเปิดก่อน
ขอบคุณยัง
ขอบคุณครับ
ยกมือ ม้าด้วย
อืม
แม่ แม่ แม่
ม้ายัง ม้าขอบคุณยัง
แม่
ยกมือไหว้ก่อน
แม่ใส่ใจ
ยกมือไหว้ก่อน มาแม่ใส่ให้ ยกมือไหว้ขอบคุณยังครับ ใส่ผิดทางแล้ว
แม่แม่
ใส่ทางไหนวะคุณพ่อ
ถูกแล้ว
ใส่ทางซ้ายเหรอ
ไทยข้างซ้ายแหละ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เอ้า เป็นไรอ่ะ เป็นลมเหรอดีใจอ่ะลูกพร้อมไปโลตัสไหม ไปโลตัสกันไหมไปใส่นาฬิกาที่โลตัสหล่อๆไปไหมอุ๊ยอยากพาไปเที่ยวเลยใส่ชุดนี้ไหมฮะ
อืมรอสุดเลยแล้วเนี่ย เอาป้ามันออก มัน มันต้องเจาะอันนี้ก่อนไหม
จอไหมอ่ะ
เจาะได้เลยเหรอ เดี๋ยวก่อน
พร้อมเปิดกล้องให้พ่อเปิดถ่ายรูปดิ
เนี่ยเนี่ย
อืม
อันนี้สีอะไรลูก
สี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 เขียว
ขอบคุณยัง
ขอบคุณครับ
ยกมือไหว้ยัง
ขอบคุณครับ
มะยัง ป้อด้วย มะป้อด้วย ไปเร็วมาใกล้
เดี๋ยวพ่อใส่ให้ ดูนี่ทำอย่างนี้ นี่นี่หันมา
เห็นไหมล่ะ บางสิ่งบางอย่างก็
เดี๋ยวดิหันมานี่ฮะดูพร้อมดิ
ก็ต้องบอกให้รอหน่อย
ให้ให้ดูเธอเออ
ถ่ายรูปเร็ว ถ่ายรูปก่อน
พ่อ
ฮะ
ช่วยให้ดู
อื้อหือไม่ฟัง
โอ้กล่องคุณแม่พังเลย
เฮ้ย ใครวะ ชอบไหม
จ้า
ทำงี้ทำมืองี้ทำมือทำมืออย่างงี้แบมือแบมือขึ้นอย่างงี้ทำงี้เออทำงี้
เห็นไหมล่ะบางสิ่งบางอย่างแม่บอกว่าให้รอหน่อย
เดี๋ยวพ่อใส่ก่อนหนูค่อยดู อันนี้สีอะไรนะ
นี่สีเขียว
สีเหลือง เดี๋ยวพูดนะ
อ่ะลงด้วย ลงคาถาด้วย
นะโมตะตะปะปะปะอืมสวยมากอืมอืมเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งดีพ่อยังไม่ใส่สายเลย
โอ้ยเนาะ
ให้พ่อใส่สายก่อนสิ
อืม
ก็
อืม
ครูแม่เปียสวยมาก
อืมเสร็จแล้ว เอ้า
ใช่ไหมใช่อย่างที่หนูอยากได้ไหม
ไหนถ่ายนี่ถ่ายรูปอันนี้โทรหาใครฮะนั่นดูสิ
จ้า
ยังไม่ได้ ไอ้นี่เลยต้องกดเบอร์ให้ถูก เบอร์ยังกดไม่ถูกเลย
ป้ากดยังไงปะ
ไม่ใช่ นี่ก่อนนี่ก่อนคนนี้ออกก่อนดู
โอ้ยพอไม่น่ามาทำอันนี้แม่ไม่น่าดึงออกเลย
ถ่ายรูปก่อนแม่ดูถ่ายหนึ่ง
เอาแล้วพ่อล่ะ
อุ้ย โอเคอุ้ย
ไม่ไม่ใช่
ชอบไหม
จ้า.